สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ สามร้อยหกสิบ องศา Real X นะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านคงเคยได้ยินประโยคประชดประชันที่พูดถึงคุณลักษณะของคนไทยที่ว่าคนไทยลืมง่าย ก็เพราะว่าโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นกับบ้านเราที่มีผู้เสียชีวิตมากมายนั้น ก็มักจะเป็นข่าวดังครึกโครมอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง พอหลังจากนั้นก็จะเลือนหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ตึกถล่มที่จังหวัดปทุมธานี ที่ตอนนี้แทบไม่มีใครติดตามข่าวหรือว่าพูดถึงแล้วนะครับ แต่หารู้ไม่ว่าญาติผู้เคราะห์ร้ายยังจดจำเหตุการณ์นี้อย่างไม่มีวันลืมเลือน ภายใต้ซากตึกถล่มมีเรื่องราวอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยน้ำดื่มรีเจนซี่ ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท ลองนึกดูดีๆนะครับว่า คุณผู้ชมคุ้นตากับคนทั้งหมดเหล่านี้หรือไม่ ทั้ง สิบสี่ คนนี้มีชะตากรรมเดียวกันในห้วงเวลาเดียวกันและมีจุดจบของชีวิตที่เหมือนกัน การจากไปของพวกเขาสั่นสะเทือนสังคมพอสมควรในช่วงสองสัปดาห์ก่อน แต่มาวันนี้หลายคนคงลืมไปแล้วว่าเคยเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาแต่หากเป็นภาพวิดีโอที่บันทึกจากกล้องหน้ารถภาพนี้ละครับ เชื่อว่าหลายคนคงจำเหตุการณ์ต่อไปนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียว เพราะมันเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นและเป็นภาพนาทีระทึกที่กล้องสามารถบันทึกวินาทีเป็นวินาทีตายไว้ได้ บรรยากาศช่วงสี่โมงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมดูเศร้าๆมัวหมองอย่างน่าประหลาดใจ บังเอิญที่เพื่อนของคุณทิติรัตน์ลืมของจึงต้องจอดรถรอและในขณะที่จอดรถรออยู่นั่นเองเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น
ครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ทางด้านขวามือของอาคารที่ถล่มลงมานะครับ ก็คือเป็น จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นฝั่งทิศตะวันตกของอาคารนะครับก็คือถ้าจุดนี้คือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของร่วมกตัญญูเมื่อสักครู่เรามุดได้ไปตรวจสอบแล้วตรงจุดนี้ได้ยินเสียงร้องขอการช่วยเหลืออยู่เราพบเห็นที่เห็นอยู่ได้ตอนนี้ประมาณสาม สามถึงสี่คนนะครับแต่ว่าหนึ่งคนนั้นยังมี เสียงส่งเสียงพูดคุยกับเราได้ตอนนี้เนื่องจากจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นแผ่นปูนแบบนี้เลยนะครับพังลงมาทั้งหมดเลยก็ทับอยู่แล้วก็ผู้ที่ติดเนี่ยอยู่ข้างล่างเลย
ภายใต้ซากปรักหักพังของตึกขนาด หก ชั้น มีคนงานก่อสร้างติดอยู่ประมาณ สามสิบ คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันที บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหล เพราะนี่เป็นการถล่มครั้งแรกของตึกสูง ที่ถล่มในขณะที่กำลังก่อสร้าง และไม่มีใครทราบแบบแปลนของตึกที่แน่ชัด การช่วยเหลือจึงยากกว่าครั้งที่ผ่านๆมาครับ เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บที่รอดชีวิต สิบเก้า คน และมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบสี่ คนส่วนศพที่เจอศพแรกนั้นเป็นศพของหญิง วัย สิบห้า ปี นอนกอดกับลูกน้อยวัยเพียงขวบเศษ อยู่ภายใต้แผ่นคอนกรีตขนาดยักษ์ สร้างความสะเทือนใจต่อเจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นอย่างมาก หลายคนนึกภาพวินาทีที่แม่พยายามปกป้องลูกกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็หนีไม่พ้นความตายที่ไม่รู้ว่าใครหยิบยื่นให้
ต้องรอให้หมอมาดู ใช่ครับ
ตอนนี้ชัด ตอนนี้ชัดมากเลยเนี่ย
ก็ไม่คาดคิดนะคะจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ใช่ค่ะ ถ้าเจอ ถ้าคือความหวังตอนนี้หวังว่ามีชีวิตรอดไหม ก็หวังยังหวังอยู่นะคะ ยังหวังอยู่ แต่ถ้าไม่เจอจริง ๆ ก็ขอให้เจอน้อง ได้พาน้องกลับบ้านแค่นั้นแหละค่ะ
ยังได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมยังได้ยินเสียงตรงนี้กี่คนครับ ตรงนี้กี่คนครับหนึ่งคนใช่ไหมผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้ชายใช่ไหม ยัง คนเดียวทั้งหมดทั้งหมดจุดนี้หกคน แต่ ได้ยินเสียงอยู่แค่คนเดียวแต่ตรงจุดนี้มีหกคน ตอนนี้ห้าคนนี้เงียบไปแล้วใช่ไหม
ส่วนอีกกรณีที่สะเทือนใจไม่แพ้กันคือ หลังตึกถล่มไปไม่กี่ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ก็พบร่างของคุณเชษฐาติดอยู่ภายใต้ซากตึก เขายังมีการตอบสนองที่ดี และพยายามต่อสู้กับบาดแผล เพื่อเอาชีวิตรอด กลับไปหาครอบครัวให้ได้ หลังคุณเชษฐาทราบจากเจ้าหน้าที่ว่าภรรยาของเขามายืนรออยู่ด้านนอกแล้ว
รู้สึกว่าจะเป็นเย็นวันอาทิตย์ วันที่เขาไปนะคะเขาออกจากบ้านตีสามสี่ทุ่มพี่โทรไป โทรไปเขาบอกว่าเสียงเหมือนดังกันแล้วก็เลยถามทำอะไรอยู่เขาบอกทำงานเอ้าทำไมทำขนาดนั้นเลยเหรอเขาบอกตีสองตีสามอ่ะ เลิกประมาณนู้นอ่ะอุ้ยทำไมต้องขนาดนั้นล่ะ ก็เดี๋ยวไม่เสร็จไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว ค่ะ
คือคืนสุดท้ายป่ะพี่
ค่ะคืนสุดท้ายที่ได้คุยกับเขาคือวันอาทิตย์ตึกถล่มวันจันทร์ตอนเย็น ก็คิดแต่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงแน่เลย เดินไปเดินมาไม่รู้จะทำอะไรตัดสินใจขึ้นรถทัวร์ไปเลย
อ๋อวันนั้นก็คือพอได้ทราบข่าวปุ๊บก็ก็ขึ้นรถไปเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้างพี่ตอนนั้น
ก็เห็นเขาบอกว่าพี่ยังหายใจอยู่นะยัง ทุกคนยังยกนิ้วโป้งว่าพี่ยังอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นห่วงอันนี้เราก็ใจชื้นขึ้นมา
เฮ้ยลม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 ดูดลมดูดลมดูดไอ้นุ่นเป่าไม่ใช่ไม่ใช่เป่าอันนี้เป่าอยู่นู่น ไม่มีอะไรปิดปิดนี่ระวังระวังติดติดติดเหล็ก ติดเหล็กติดเหล็กติดเหล็ก พอพอพอ เก็บเลย หลับตาไว้พี่หลับตาไว้
กว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงที่คุณเชษฐาต้องทนอยู่กับการกดทับของแผ่นคอนกรีตขนาดยักษ์ แม้เขาจะกัดฟันสู้และส่งข่าวผ่านเจ้าหน้าที่ ให้ไปบอกภรรยาว่าเขาจะออกไปพบเธอข้างนอกให้ได้ เพราะการมาทำงานครั้งนี้ เขาดื้อรั้นมาทำงานท่ามกลางการทัดทานของภรรยาที่เป็นห่วงเขา แต่คุณเชษฐาก็ไม่สามารถออกมาพบหน้าภรรยาได้อีกเลยจนสิ้นชีวิต
ถ้ามันแยกมันไม่ขึ้นไม่ขึ้นอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วอะ
หลังฝุ่นจากซากตึกถล่มที่ปทุมธานีจางลง กลับปรากฏพบควันธูปจากงานศพและคราบน้ำตาของผู้สูญเสีย คุณเชษฐาเป็นคนขยัน ความจริงแล้วเขาทำงานเป็นบุรุษไปรษณีย์ มีเงินเดือน และก็รับจ้างทำไร่ทำนา แต่เมื่อมีวันหยุดเขาก็จะเข้ากรุงเทพเพื่อไปทำงานก่อสร้าง โดยหวังว่าเงินไม่ว่าจะมากหรือน้อย มันก็คงจะทำให้ครอบครัวเขาสบายขึ้น
แล้วพี่จะนอนทับทุกคืน ตามความเชื่อของพี่นะพี่หมายถึงพี่พี่คิดว่าเขาจะอยู่ข้างพี่ไง พี่จะคิดว่าถ้าพี่นอนทับเสื้อเขาอาจจะอยู่กับพี่นอนเคียงพี่อยู่เงี้ยพี่คิดตลอด ว่าเขายังอยู่เทศอยู่ไหนอะไรแบบเนี้ย ก็คือจะนอนแล้วนะ ถ้าจะนอนก็มานอนนะอะไรนะอย่าไปเร่ร่อนอย่าไปทำให้ใครก็กลัวอะไรแบบเนี้ย
เหมือนคุยกับเขาเหมือนมีชีวิตอยู่อย่าง
ค่ะมาอยู่บ้านเรา ยังรออยู่นะอะไรประมาณนี้ค่ะ จากสี่โมงเย็นถึงสามโมงเช้าอ่ะ ใครจะอยู่ได้ล่ะ เขาทนแค่ไหน เราไปเราเห็นเราได้รับแต่คำชมว่าพี่เชษเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเงี้ย เยี่ยมที่อดทนได้นานอ่ะมัน เราไม่อยากได้ยินคำนี้ เราคือได้รับคำชมแค่ได้รับคำชมว่าพี่เขาอดทนอ่ะ แล้วทำไมต้องให้พี่เขาอดทนนานขนาดนั้นล่ะ ตั้งหลายชั่วโมงอ่ะ ยังต้อง ยังต้องใช้ยาอยู่ ค่ะ
คือเป็นคลายเครียดถูกไหมครับพี่
เห็นหมอบอกว่า เป็นไข้เครียดนอนหลับด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทุกวันพี่ยังต้อง
พี่อยู่สองคนกับแฟน พ่อแม่พี่เชษฐ์แล้วก็พี่สาวเขาซึ่งเป็นผู้หญิง แล้วเขาผู้ชายคนเดียวนะคะคือต้องรับผิดชอบสองบ้านพ่อแม่พี่ไม่สบายพี่เชษฐ์พาไปหาหมอพ่อแม่พี่เชษฐ์ไม่สบายพี่เชษฐ์พาไปหาหมอ ค่ะคือเขารับภาระทั้งสองครัวเรือนที่เรามาผูกพันกันเนี่ยคือเราดูแลทั้งทั้งสองครอบครัวเลยอะค่ะ
เท่ากับว่าเราขาดเสาหลัก
ค่ะค่ะเพราะว่าพ่อแม่ก็แก่ทั้งสองครอบครัวแล้ว
น้องพลอย หนูน้อยวัยสิบขวบ ก็เป็นหนึ่งในผู้สูญเสีย ก่อนเกิดเหตุคืนเดียว เธอได้ยินเสียงผ่านสัญญาณโทรศัพท์จากแม่และพ่อเลี้ยงของเธอเป็นครั้งสุดท้ายว่า พ่อกับแม่มาทำงานก่อสร้างที่คลองหก อีกสองวันก็จะกลับบ้านไปหาเธอ แต่แม่กับพ่อเลี้ยงของเธอก็ไม่ได้กลับบ้านมาอีกเลย
ก็บอกก็ว่าเออพลอยแม่เองไปแล้วนะ เขาก็ร้องไห้ ถามตาว่าเออว่าลองลองนานไหมว่าไม่นานดอก แป๊บเดียวก็หยุด
อ๋อก็คือเราพอเราเจอศพเราก็รีบโทรมา
ค่ะ
แม่ไปทำงานสลิง อยู่ที่คลองหกนะ แล้วพ่อก็โทรมาว่าเดี๋ยวจะมารับอยู่บ้านปื้ม แล้วพ่อก็บอกว่าให้ไปยืนรออยู่ทางป่าวัด แล้วพ่อก็ขี่พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะใกล้ถึง ป่าวัดแล้ว แล้ว พ่อแม่ก็ขึ้นรถไปเลยค่ะ
อ่าแสดงว่าตอนที่แม่ไปเราก็ยังไม่ได้เจอแม่เลย
ค่ะ
ส่งมาบางทีก็ เป็นวิกเขาทำงานเป็นวิกใช่ไหมวิกเขาออกบางทีก็ สามพันสี่พันนี่ก็ส่งมาให้ทั้งบ้านก็พันกว่า ทางนู้นก็เขาแยกกันก็ทางนี้ก็พันทางนู้นก็พันกว่าอย่างเงี้ย
ก็คือส่งมาให้ลูก
ค่ะส่งให้ลูกเรียนก็โอกาสเราไม่ไม่ไม่เหมือนเขา เราก็ ยากจนเนาะ จะไปแทบกับเขาก็ไม่ได้ ก็หาตามกินไปวันๆไปอย่างนี้แหละ
เหนื่อยไหมฮะอยู่เวลาไปทำงานที
มันก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะพี่ถ้าเห็นเงิน เห็นเงินก็ส่วนมากก็เอามาเลี้ยงพ่อจ่ายค่าไฟค่าอะไร ทำไป
อืมพี่สาวก็คิดเหมือนกัน
ค่ะ
เงินอย่างอย่างอย่างตัวเราเองได้เท่าไหร่
อย่างตัว ก็วันละสามร้อย
เงินสามร้อยมันทำให้เราหายเหนื่อยเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็สู้ต่อไปเขาจ้างมาสำนี้ก็จ้างสู้ไป เรื่อยๆ
ตึกคอนกรีตไม่ว่าจะสูงกี่ชั้นเมื่อพังลงมาแล้วเราจะสร้างใหม่กี่หนก็ได้ แต่หัวใจที่แตกร้าวจากการสูญเสียนั้น มันยากที่จะให้กลับมาเหมือนเดิมได้ นี่เป็นเพียงตัวอย่าง ของผู้สูญเสียทั้งสองครอบครัวเท่านั้นนะครับที่มีชะตากรรมในเหตุการณ์ครั้งนี้ ประเด็นการเร่งงานจนข้ามขั้นตอนตามหลักการวิศวกรรม เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้สูง เพราะญาติๆระบุว่าเคยคุยกับอดีตผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตึกถล่มครั้งนี้หลายครั้ง ในช่วงตีหนึ่งตีสองก็ยังมีการเร่งงานกันอยู่ฟังแล้วก็สลดใจว่า พวกแรงงานที่มาจากต่างจังหวัดเหล่านี้ไม่ต่างอะไรจากเครื่องจักร พวกเขาทำงานตามสั่ง ที่ทุกคนยอมก็เพราะว่าต้องการเงินและก็หวังว่าเขาจะได้ใช้เงินให้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นไม่อดอยากแต่หารู้ไม่เลยว่า หลายคนที่หอบเอาความหวังจากบ้านของเขามาขายแรงงานในเมืองใหญ่นั้น น้อยคนจะสมหวังกลับไปได้ เพราะสิ่งที่พวกเขาต้องเจอในเมืองไม่ใช่แค่การกดขี่เอารัดเอาเปรียบแบบในนวนิยาย แต่ก็ยังมีการเสี่ยงภัยในบางครั้งที่นายจ้างไม่ได้บอกให้รู้มาก่อน และเมื่อเครื่องจักรร่างมนุษย์เหล่านี้ไร้ค่าทำงานต่อไม่ได้สุดท้ายก็ต้องส่งตัวเองกลับแหล่งกำเนิดไม่ว่าจะมาแบบเป็นหรือไปแบบตาย
ผมสมัยนิวาสครับผมมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับผม พ่อกับแม่ครับไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่เป็นอะไรมากเท่าไหร่ผมแค่กระดูกร้าวแล้วพอประมาณอีกเดือนเดือนกว่าๆผมก็น่าจะเดินได้นะครับอยากกลับผมแต่ว่าเรายังไม่มีเงินพอที่จะเลี้ยงลูกครับผม
ខ្ញុំមិនដឹងគិតយ៉ាងណាទៅខ្ញុំអត់ទីពឹងអ្នកទីពឹងហើយអត់ពីប្តីខ្ញុំទៅខ្ញុំមានសង្ឃឹមទេខ្ញុំចង់នៅនេះខ្ញុំចង់នៅសុខសប្បាយជួបជុំប្តីប្រពន្ធខ្ញុំខ្ញុំចង់មកឲ្យខ្ញុំគិតដល់ខ្ញុំទេខ្ញុំមានកំសត់
បាទខ្ញុំឈ្មោះធុចមកពីប្រទេសកម្ពុជាម៉ែអើយមិនបាច់ហួងខ្មាទេខ្មាសប្បាយនៅនេះស្រួលមិនមិនសូវយ៉ាប់ប៉ុន្មានបានលុយក៏ហក់ទៅផ្ទះ
នៅនៅខែនេះមានធ្វើអីទេ
ចង់បានលុយបើក
ចង់បានលុយបើកធ្វើការឲ្យយកប្រាក់យកឲ្យប្រពន្ធកូនឲ្យឲ្យម៉ែ
จินลาสา กาฬสินธุ์ โอ้ ก็ยังว่าจินลาสา ยังว่ากาฬสินธุ์
บัวพันธ์มูลศรีแก้วครับ จังหวัดหนองคายครับ
ชื่อพรค่ะมาจากบุรีรัมย์จากจังหวัดบุรีรัมย์มาทำงานเป็นช่างไฟฟ้า
บุญเรียบจ้ะ
ครับคุณป้าบุญเรียบเป็นคนที่ไหนเอ่ย
คนบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
จ้ะ
ก็ไปทำนาซื้อวัวอะไรเลี้ยงครับ
ทำงานทุกวันนี้ไม่ทำทำ
ทำเพื่อแม่ครับเพื่อพ่อครับ
เพื่อแม่กับลูก
เพื่อแม่กับลูก
ก็ทำเพื่อครอบครัวเพื่อ ญาติพี่น้องครับ
เพื่อลูก เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อครอบครัวที่บ้าน
เหนื่อยไหมครับพี่
มาก
ต้องส่งให้ลูกค่ะ
ลูกกี่คนครับ
ลูกสองคน
ไม่ค่อยมีไร่มีนาให้ทำครับ ก็ต้องอาศัยงานอย่างเงี้ยครับความรู้เราไม่เยอะ
ก็มันก็ อย่างว่าเนาะคนลำบากอยากหากินตามกรุงเทพไง
ป้ามีความฝันไหม
ไม่มีค่ะ
ก็อย่างที่พูดอะค่ะอยาก มีความฝันอยากให้ลูก
อยากจะฝากถึงลูกแล้วก็อยากจะบอกว่าทำทุกอย่างนี้ก็เพื่อลูก ค่ะ
ฝากว่าเราทำงานอยู่ที่นี่ก็ มีความสุขดีครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ แต่ก็คิดถึงกัน
รายการเรื่องจริงผ่านจอมักจะตอกย้ำอยู่เสมอนะครับว่าโศกนาฏกรรมนั้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องศึกษาหาทางป้องกันให้ดีไม่ให้เกิดซ้ำสองซ้ำสามอีกนะครับก็หวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นบทเรียนให้สังคมไทยได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของเพื่อนมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในอาชีพใดก็ตามครับ